จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
อยู่ในห้องน้ำปรับกิน
โอ้ยอย่าพูดสิ <laughs> อยู่ในห้องน้ำแอบ
อยู่ในห้องน้ำ
แอบมากินอะไรนะมะขามในห้องน้ำนะคะโอ้ยใส่เงียบๆเลยโอ้ยคืออยากตะปุกแต่ว่า
มันกลายเป็น
มาเด้อกินมะขามกันจ้ามะขามนี่แอบกินเอ่อใกล้ๆห้องน้ำยังไม่ได้กินข้าวนะเดี๋ยวกินมา
ไก่ไก่ก็นี่ห้องน้ำนี่นะนี่ห้องน้ำนี่นะนี่
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเอ้ยไม่ใช่กินเมี่ยงเสร็จเดี๋ยวไปกินเอ่อข้าวต่อ <coughs> เหมือนจะไอเลยวันนี้ อากาศอะไรก็ไม่รู้
อืม เนี่ย
กลางคืนมัน
เจ็บแล้ว
กลางคืนมัน จริงๆมันร้อนมันร้อนนะกลางคืนเนี่ยมันมาเย็นตอนมืดๆตอนตีตีอะไรไม่รู้ ตอนตีไก่
อืม ตีไก่
ตีห้า กินสวยๆเลย <laughs> เขาก็ต้องกินสวยๆเดี๋ยวมีคนมาขอลายเซ็น
น้องก้อยน้องก้อย
น้องก้อย น้องก้อยกินสวยๆนะ เดี๋ยวมีคนมายัยเขมรไปไหนวะเขมร
ดูตามกูตรงยิงเตาเลย
โทรศัพท์หาเขมรหน่อยแล้ว
กระเป๋าไอ้น้องหนูตัว
จะกินเสร็จแล้วก็ไปกินข้าววัดอันนี้มากินข้าวกินน้ำกินในห้องน้ำก่อน โชว์น้ำโชว์น้ำก่อน อืม อืม นี่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นน้ำตาลหรือเป็นผงชูรสฮะ
น้ำตาลโดนแม่ไปซ่อมรอบนี้ยังยืดเลย
เคยตำน้ำพริกมะขามไหมไม่ เอฟ ซี บอกมา โทรศัพท์ก็ไม่รับนะ เอาเมื่อกี้เอารถแม่เยไปบอก
ไปนะ ยา
ยาบอกว่าห้องอยู่สิล่ะ
อืม
อยู่สิล่ะ ฮะ อยู่ห้องน้ำไงเอามากินเลย หัวเราะอีก
หัวเราะอีก หัวเราะอีก หัวเราะอีก
ห่อมากินน้ำเดี๋ยวถ่ายอยู่นี่เร็ว
มันหมดแล้ว
ๆ
มันหมดแล้ว
หมดแล้วเลยจะมาบอกว่ากินส้มตำทำไมอ่ะหมดแล้วอ่ะ
อืม
มาแล้วไม่มีอะไรติดมือมาไม่ต้องมาเด้อ
มามาในบะในของเขาเลยทินเขาเลยนี่
ไม่ฉลาดเนาะให้คนมาเฝ้าห้องน้ำให้เดินเล่น
โอ้ แค่นี้เลยเดี๋ยวเงินเจ้าหมด
เงินเจ้าเอ้าโทรเงินใครหมดกันแน่ทุกคน
เงินคอยสิกะอ่างเงินเขา
ยังไม่ได้วางเลยเขาฟังนินทาหมดหนู
อื ม
อืม แซ่บนะ แซ่บอีหลีเด้อสิบอกให้ เดี๋ยวกิน ว่าอยากกินตำข้าวโพดกินตำข้าวโพดนะเดี๋ยวเขากินข้าวก่อน
นอกสิ
เอามามา
ติงซีลิงไทย
มากินยา
กินได้เด้กินยิงหยิกแนว
อืมนี่ไง
กินได้เด้
อ๋อก็ก็ก็จะกลับบ้านเลยใช่ไหมเดี๋ยวก็เอ่ออะไรนะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ก็เองก็จะกลับของไอ้เนี้ย ก็ ก็ซื้อไปกินบ้านมันก็ถูกเลยตัว อืม
เดี๋ยวเราตุกกี้ ยิงที่รถตะพาง
อืม
อะไรจุดเดียวรถตะเปียว
อืมก็ได้ไม่เป็นไรแล้วจะไปพูดสิงวันไหนเอาไปนนวันไหนอย่าลืม
จริงๆไงไหนตลาดมาจังต้องไงไหน
นะแล้วแต่เรื่อง เรื่องคอนแอง โอ้ยตลาดนั้นมันมีทุกอาทิตย์เลย
อืม
เว้ย ซื้อสักหนึ่งร้อยบาทเนาะถุงละกี่บาท ยำขนมโพด <laughs> ยำขนมโพด
ดิ่งพูดจริงจำมันได้มั้ง
ไม่ใช่ห้าสิบเลยเคยกี่เขียนไปหรอ
เงิน
ลองถุง
ไม่ต้องเผ็ดเลย
มารู้ว่าไม่เคยกินสักทีนึง รู้แต่ว่ามันอร่อย แองทานอร่อย เคยได้ยินแกนะพูดว่า บอกเราหอมตำส้มตำโอ้
เขากิน
โทรศัพท์โทรศัพท์เมียฝรั่งอายนะ
โอ้ยถึงเนี่ยจัง
โทรศัพท์เลยโอ้ยเมื่อเดียวต้องต้องกินน้อยนี่ได้ไหนบอก
ก็มันหมดแล้วมันมีแต่น้ำ
น้ำก็กิน
อ้าว
เอ้ยน้ำก็กินกินหมดแหละ
น้ำใส่ลูกสี่ความอยู่ตรงเนี้ย
น้ำก็กิน
ก็ดาวกับไม่ใจกันแต่เนี่ยก็ติงบกลงไอ้ครั้ง
ว่ามันน่ากินแท้นี่
ก็ดาวว่าตา
เขาเอาส่วนที่เศษเอามาให้กินนะคะดูตัวอย่างยายเขมิ้นน่ะเสื้อเขียวๆนิสัยเสียกินกินไม่หมดเอามาให้ต่อ
เอาต่อก็กินเอาต่อก็กิน
บ้ากันหลายนะเกี่ยวกันนะ
คือสนุกแท้อยู่ตรงนี้อยู่คนเดียวบ่แม่อยู่ตรงนี้
ดาว
เมื่อยิงมันเอาฟัง ยายจะไม่ควงนกเลย
โน่ คอมตันนิยมอ่อย
ทาง ทางเดียวเอ็ดกันมีแต่ทางเดียว
อืมอะไรเนี่ยอะไร
เท่าไหร่
ซื้อมาแล้วขอเขา
เขาเอามาไหว้
ถวาย
อ๋อ
ยิ่งจองเดินลวกนี่ทำมันอ๋อ
อุ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วนี่
จ้า
ไป
ต่อหน้า
แม่ตะเกียน
ก็ตอนนี้เดินตกเรกบาลเตอ
ยำนึกแต่ต้นนะยำความสดับเลย
เอ็คำสดับเลย
ยำนึกแต่ตั้งอย่างตาความสดับอย่างกินนับ
เอาก็แม่ตะเคียน มาถึงวัดหลวงปู่
ไม่ที่ความสลิง
ก็ยังเป็นเด็กสอบ สอบทำปุจัน แต่กันเวทส่ง ปุจันโจเตียนนี่มันเต้ กิมโอนกระโจเต้เพราะว่าเตียนนี่ก็เปลี่ยนจื้อ เสียลงนะเริ่มโตในความฝันนะเริ่มกับเตียกี่ชั้นซองก็เคยติเปลี่ยปิ้งปะเตีย ยังปิ้งบ้านเลขที่กี่ ถ้าปุจันงวงมาเต้
อืม
ก็ได้ยังไงนะความ หรือยังไงบ่ยัง
ช้อนแม่น้องเลยลูกเต๋ย
สอนจะแช่งก็ได้จ้ะ
ตอนนั้นไม่อะไรหรอก
ยายถ้าช้อนไม่อร่อยเขาไม่ได้เอาน้ำให้กินไหน
ไปเถอะตะก้อย
เมื่อกี้ไม่ได้ถือมาบอกจะถือข้าวหลามแต่ยี่มันลื่นๆไม่มอง
บ้านทางหลังมันไม่มีน้ำให้กิน
กระจอกเลย
เลยจริงๆย้ำ
อืม
ย้ำก็โยมาตกผักย้ำเคลียนย้ำก็แล้วผักหวานนูไปตะเกียได้หน่อยในมันตะเกีย
คุยคุยตู้เย็นเคลื่อนที่
เซ็ต
ก็กติไม่ใจเอาไปข้างบนเลย ของยายนี่เขาพกอร่อยเนาะ
ร้านหนักง่ายจ้ะ
ด้านในตลอด
อ๋อ
ทำยังไงได้กิน
อย่างเดียวคือช้อนล้วงเข้าไป
บ่ล่วงให้เด้อ
น่าบ้าแล้ว
เออ
ทำอย่างนี้ไม่ได้หรอ
ได้ค่ะผ่าได้
มันแข็ง
ยิงคุยไปเจอเองเบรกเตียด
โจ้ไว้ให้ใบใบโอ้ย
อันนั้นคือคอมเมนต์ทำทุกข้าวหลามนะคะ
เขมรเขาเก่งเก่งกว่าไทย
จบ จบอ่ะ
ไม่เลย นี่ไงโอ้กิรีตัวนั้น
เออ หนึ่งทางเดียวก็ไปชอบให้ยืม
ดูถูก ช้อนนี้มามันจะลวงไม่ได้โห
ลูกบ้านหยิบกูสิ
เสียงหมาเต้ก่อน
โน่เมื่อว่ะ
เออ
เฮ้ยความสามารถ ดูถูก กินหัวปะ
ยังชอบอาขมเมา บอาขมเมานะยังชอบ
จะมาจุดสมตำเกาเหลาส้มตำมาก็
เยยอ๋อนุพอดีเจ็ดบายเลยนี่ตะ ตัวจุยเรียงจานเรียงนางเลย
สบายสบายเอ็นซิมอะไร กำลังว่าจะกินข้าวมามามา
จะมือไปชี้พวกนะ
แม่ไม่เกิด ให้ ต่อมันมอกมันเกิดงัว
เอ้า ชมัวอตะก็ไม่ได้
อืม ของเขามันอร่อยมากเลยอ่ะ
ทำไมชมัวอตะก็ทำไมชมัวไม่มัน
ก็
ก็ จะหายแต่มันจำมัน ไม่จับเกิดอุตส่าห์จอหัวเดิมโอ้ยเนาะ ดูนะคะ
มันมันมันเป็นอย่างนี้นะพี่เขาก็เลยไอ้ใส่
ดู
กะทิมา
ดูนะคะนี่
มาจากไหนเนี่ยอร่อยอร่อยมาก
ของเขมรนี่ให้มีแต่พริกให้เลยเนี่ยมีเหลือพริกเอามาให้ดูนะคะ
มันมัน เปรี้ยวแบบว่าเวจนะ
บักละหงหมดแล้วเหลือแต่บักติงเลย
นี่ ก็ตัวเองกินหมดเนาะ
พูดภาษาอะไรให้เขาฟังได้ยินบ้างพูดภาษาอะไรมาสิ
สิ
เรื่อง
จ้าเขมรเหลือแต่เม็ดพริกให้
บาปเห็นเนาะ
มันอร่อยมากเลยข้าวหลาม
ที่โต้ง
ไม่เขามาจากไหน
ไม่รู้บ้านไหนเอามา เมื่อวานก็เอามาตั้งเยอะแต่ก็เอากลับจนหมดเลย เอามาถวาย
ในตลาดเราไม่ขายไหม
ไม่มี
มันเกิดเองเจ๊
อืมอร่อยพอซื้อกิน
ไปดูตามันนอนหลับ
มาเฮ้ยนะ
ไปหลับอยู่ในไตโตะใหญ่ใจ
อืมมาเลยนะคะ
ไปหมดอยู่ตรงนั้นหลับ
ไหน
เกินแล้วมั้ง
ได้คืน
มาเตะ
เดี๋ยวจะพริกเอามาให้กิน อืมเพื่อน
ยายใจบอกเอาไปเอาไปก็
ๆนี่นะเจ็ดน้ำจิ้มนี่นะพอแยกเม็ดเหลือแต่ติ่งมาให้เลย
มา มาพูดภาษาไทยมั่งสิจุยจุยอะไรคือจุย อะไรคือจุย ไอ้พันยังดีในละเซน
ยังไงเรื่องแมวเจ๊
เกินตัว
โอ้ยนอ
ยังไงเตี้ยไหน
เขาบอกอร่อยบอกว่า
ติ้งอ่ะไปชื่อว่ะ
เออกินไปแล้ว เขาบอกอร่อย
เสียยิงมือซีต่อเด้อ
น้ำน้ำกินก็ไม่มีเผ็ดห้ามร้องไห้เออ
ก่อยว่าไปเยอะต้องยังไป เอาเอานั่นไปใส่กันหนูไป
เฮ้ยมาตื้อ เดี๋ยวไปแม่ตะเคียนเลย
เออ
ปลาร้าเม็ดเม็ดอย่างนี้แม่ตะเคียนชอบติดมือไปเงี้ยแหละ ไปฉีกแล้วเด้อนี่ เป็นแทน
จำพวกปีมัดใบมัดอย่างบ้านเราจะเป็นอย่างที่ที่ ไล่ก็ได้ว่าตาก็
แต่จะนำเนี่ยจะให้ดอกแย่งกัน
ไม่ใช่
แย่งกันอร่อยมาก
ลูกก็ตื่นเนาะอยู่ไอ้ กลางปีเต็กเนาะ
อืมมิว ลองเพิ่มจืด
เออมันจืดมัน
มีตาลองมือเฮ้ยจีใจมือใช่ลังเอาลองดูนี่
เกิดจืด
กะหล่ำปีจิ้มน้ำจิ้ม
เออเออ
เมี่ยง มะขาม
มะขาม
ไม่ค่ะ
อย่าอึ๊บ
เล็กมาก
แข็งไหมน่ะ
ทำไม
อืมตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ย มันหวาน
ดูดู
เอาให้กำลังยืนเนาะ ใส่เยอะตุกตบเตีย
เมียฝรั่งได้ด่า
เอาตะชอบไหม
โอ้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 
เออ
มันจะต้มง่ายมุ้ยง่ายมุ้ยเอาตะ บางทีบ้านก็ อ้อย
แต่ว่า
ไปจ้างน่ะก็อ้อยต้มง่ายมุ้ยง่ายปี้บ้านเขามันเอาตะหกสักไง
เอาเข้ามาทุกวันเนาะ
ก็มาถวายนี่ไม่มีคนกินนะบางวันก็มาสองอันนี้แกก็เก็บไว้ให้นะไม่ใจ
อืม
พอตะมันชอบกิน
มันบุกมัน
ไม่ของอร่อยทำไมเขาไม่กิน
โอ้ยเบื่อเบื่อตึง
โอ้ยเขากินจนเราเขาอยู่นั่นจนมาทุกวัน
นะ
กันก็น้ำมุกรถยืนหน้าว่าจะจอกันสอดกี่อ่อย
แล้ว
อร่อย
อีกเยอะตะเจ๊ทั้งกลมอ่อย
เอาตะ
ไป
ก็อยากได้ของเขา
ไปแล้วบายบาย บายบายไปแล้ว
ให้เขาซื้อใหม่เราก็เอาอันเก่าบ๊ายบาย
บายบาย ซื้อใหม่หรอกถ้าไม่เสียน่ะบายบาย
บ๊ายบายยักษ์เมนก้อยบ๊ายบาย
ก้อยไง
อ่ายังอันตัวอีกที่เขาจะเรียก
นะ
จ้ะ
โอ้ยเอง
นางเรียกว่าได้เรียก
ยักษ์เมนเต้าเตะ
เรา